เครื่องกรองน้ำนี่ก็เป็นอุปกรณ์หนึ่งที่สำคัญมากนะครับสำหรับเวลาที่เราไปทั้งเดินป่าหรือว่าเราไปแคมป์นะครับ เพราะว่าน้ำเนี่ยเป็นสิ่งที่เราต้องใช้ดื่มใช้ทำอาหารตลอดเวลา ซึ่งการที่เราจะแบกน้ำไปตั้งแต่ต้นทางบางครั้งเนี่ยมันก็ยากนะครับที่เราไปกันหลายๆคนมีน้ำแต่ละคนเนี่ยใช้ไม่รู้กี่ลิตรนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการที่สะดวกและง่ายที่สุดเนี่ยก็คือการใช้เครื่องกรองน้ำครับ เพราะว่าเราไปแคมป์แต่ละที่เนี่ยมันก็จะมีแหล่งน้ำธรรมชาติอยู่ละ แต่ว่าแหล่งน้ำธรรมชาติเนี่ยเราเห็นน้ำใสๆอย่างนี้ก็จริงเนี่ยมันก็มีทั้งเชื้อโรคอยู่อันตรายหลายๆอย่างนะครับในขณะเดียวกันเราน้ำมาต้มนะครับต่อให้ต้มมันฆ่าเชื้อโรคได้ แต่ว่ามันก็มีพวกเศษตะกอนเศษอย่างอื่นที่มันก็อาจจะยังไม่เหมาะกับการนำมาใช้ดื่มใช้กินนะครับ เพราะฉะนั้นการใช้เครื่องกรองน้ำเป็นวิธีที่ดีที่สุดครับ เครื่องกรองน้ำมันก็มีหลายรูปแบบหลายลักษณะหลายรุ่นนะครับ แต่ถ้าเราพูดถึงเครื่องกรองน้ำแบบพกพาขนาดเล็กที่ดีที่สุดเลยเนี่ยหลายคนก็อาจจะเคยได้ยินตัวของ MSR Guardian นะครับซึ่งเป็นเครื่องกรองน้ำที่ผมว่าคุณภาพประสิทธิภาพเนี่ยสูงที่สุดดีที่สุดที่จะหาได้ในปัจจุบันเลย ในปีนี้ครับของ MSR นะครับมีเครื่องกรองน้ำรุ่นใหม่ครับที่เป็นเหมือนกับพี่น้องของ Guardian มีชื่อว่า Guardian Gravity ครับเป็นเครื่องกรองน้ำที่เป็นระบบ Gravity นะครับก็คือการใช้แรงโน้มถ่วง เราไม่ต้องออกแรงปั๊มไม่ต้องออกแรงสูบเลย เราก็สามารถจะได้น้ำสะอาดออกมานะครับ ตัวเครื่องกรองน้ำตัวนี้นะครับมีประสิทธิภาพคุณสมบัติที่ผมว่าน่าจะ ทำให้เราได้น้ำที่สะอาดและปลอดภัยมากที่สุดเลย เพราะว่าอย่างตัวไส้กรองในชุดของ Guardian Gravity เนี่ยนะครับสามารถจะกรองได้ทั้งโปรโตซัวนะครับแบคทีเรีย ไวรัส ก็คือเชื้อโรคทุกอย่างที่อาจจะทำให้เป็นอันตรายกับเราได้นะครับก็สามารถจะกรองออกไปได้ทำให้เราได้น้ำสะอาดมาใช้ดื่มใช้กินอย่างตลอดครับ คราวนี้เดี๋ยวลองมาดูการวิธีการใช้งานแล้วก็รายละเอียดของตัวเจ้า MSR Guardian Gravity ตัวนี้กันครับ สำหรับการใช้งานตัวเครื่องกรองน้ำชุดนี้นะครับเราก็เอาตัวถุงเนี่ยตัวถุงขนาด สิบ ลิตรตัวนี้นะครับไปตักน้ำจากแหล่งน้ำเราได้เลยนะครับตัววัสดุของถุงเนี่ยเป็นวัสดุที่เหนียวแล้วก็ทนทานมาก ก็เราสามารถตักน้ำได้เลยครับ ตักเข้าไปได้เลย เติมให้เต็มถุงได้เลยนะครับ ตัวนี้ ปึ๊บ โอเคนะครับ แล้วก็ฝาถุงด้านบนปากถุงมันนะครับ ก็จะเป็นลักษณะเหมือนคล้ายๆพวกถุงกันน้ำครับ ที่มีตัวขอบให้เราพับ เราก็ม้วนพับเข้าไปนะครับปึ๊บ เราพับเข้ามาเสร็จนะครับ มันจะมีตัว ตัวล็อกตรงนี้เราบิดเข้ามาล็อกแบบนี้นะครับ แล้วเราก็สามารถจะหิ้วตัวถุงน้ำตัวนี้กลับไปที่แคมป์ของเราได้ครับ สำหรับการทำงานของเครื่องกรองน้ำที่เป็นแบบ Gravity แบบนี้นะครับ ก็คือมันจะใช้แรงโน้มถ่วงนะครับ เป็นตัวดึงให้น้ำไหลผ่านไส้กรองออกมาเวลาเราใช้ก็คือเราตัวถุงน้ำที่เราไปตักมาจากลำธารเนี่ยครับไปแขวนไว้บนต้นไม้ ให้มันได้ความสูงสักเมตรห้าสิบนะครับ ยิ่งเราแขวนสูงเนี่ยน้ำก็ยิ่งไหลเร็ว ถ้าเราแขวนเตี้ยน้ำมันก็จะไหลช้านะครับ ก็ตัวถุงนี้มันจะมีเชือกมาให้อยู่แล้ว สามารถจะคล้องเข้ากับต้นไม้ได้เลย นะครับ คราวนี้ก็เดี๋ยวผมจะเอาตัวชุดไส้กรองมาต่อเข้ากับถุงตัวนี้ครับ ตัวไส้กรองนะครับ มันจะมีลูกศรอยู่นะครับ ก็คือเป็นทิศทางที่น้ำไหลไปนะครับ ก็คือน้ำสกปรกจะไหลเข้าทางด้านนี้ แล้วก็ไหลผ่านไส้กรองมาเป็นน้ำสะอาดนะครับ เวลาต่อสายก็คือเอาสายที่ต่อเข้ากับถุงเนี่ยเสียบทางด้านบนตรงนี้นะครับ แล้วก็สายที่จะต่อเข้ากับขวดน้ำก็ใส่ด้านล่าง แล้วก็เอาตัวนี้ เวลาเราใส่ไปก่อนที่จะใส่อย่าลืมนะครับว่าให้เราปิดตัววาล์วที่สายข้างล่างทั้งสองอันก่อน จะเป็นตัวบีบแบบนี้นะครับ บีบเข้าไป ตัวนี้ก็เหมือนกันเส้นสีดำนี้ก็ปิดไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยใส่ตัวนี้เข้ากับถุงตรงนี้ครับ พอเราต่อท่อทุกอย่างเข้าไปแล้วนะครับ ตัว Guardian Gravity ตัวนี้มันจะมีระบบ Back Flush ที่เป็นการทำความสะอาดไส้กรองนะครับ ก็คือก่อนการเราใช้งานหรือว่าระหว่างที่เราใช้อยู่เรารู้สึกว่าน้ำมันเริ่มไหลช้า ก็ให้ทำการเปิดตัววาล์วสีดำตรงนี้ที่ท่อสีดำตรงนี้นะครับ เป็นการล้างตัวไส้กรอง พอเราเปิดไปเนี่ยมันก็จะมีน้ำไหลออกมาตรงนี้นะครับ ก่อนการใช้งานทุกครั้งครับ ก็เปิดตรงนี้ก่อนเพื่อให้เราสังเกตว่ามันไม่มีฟองอากาศในท่อตรงนี้แล้วนะครับ หรือว่าน้ำที่ออกมาตรงนี้เริ่มใสขึ้นมาแล้วนิดนึงก็แล้วก็ปิดไปนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นเหมือนเป็นท่อน้ำทิ้งที่เป็นการล้างสิ่งสกปรกออกจากไส้กรอง เพราะฉะนั้นน้ำที่ไหลออกมาจากท่อนี้เป็นน้ำสกปรกนะครับ เพราะฉะนั้นระวังอย่าให้มันไปตกอยู่ในภาชนะหรือในแก้วที่เราจะไปใช้ดื่ม เป็นท่อน้ำทิ้งออกมานะครับ สำหรับในส่วนของท่อน้ำสะอาดนะครับ มันก็จะมีวาล์วล็อกตัวนี้ เป็นตัวบีบล็อกสำหรับเปิดปิดน้ำนะครับ ถ้าเรากดบีบเข้าไปตรงนี้ ก็คือเราปิดน้ำไว้ พอเราปลดออกเนี่ยน้ำมันก็จะไหลออกมานะครับ อัตราการกรองของตัว Guardian Gravity ตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดห้า ลิตรต่อนาที มันจะช้ากว่าพวก Gravity ทั่วๆไป แต่ว่ามันเป็นไส้กรองที่สามารถจะกรองไวรัสได้นะครับ เพราะฉะนั้นให้ความปลอดภัยที่มากขึ้น แต่อัตราการไหลก็จะช้าลง เวลาเราใช้นะครับ ก็คือเราจะมีฝาปิดที่จุกตรงนี้ เป็นตัวกันไม่ให้ฝุ่นเข้าไปนะครับ เราปิดไว้ตลอด เวลาเราใช้เราค่อยเปิดออกมานะครับ แล้วก็มันจะมีเกลียวหลายขนาดนะครับ ที่สามารถจะใส่กับขวดน้ำหลายๆแบบได้ สวมเข้าไปได้ ถ้าเป็นขวดน้ำ outdoor ที่เป็นฝาเกลียวหลายๆขวดเนี่ย ก็สามารถจะต่อเข้าไปกับตัวขวดตัวนี้ได้นะครับ ปึ๊บนะครับ อย่างนี้เราต่อเข้ามาปุ๊บ สวมเข้าไปนะครับ แล้วก็เปิดตัววาล์วตัวนี้นะครับ น้ำที่มันไหลกรองมา มันก็จะไหลเติมเข้าไปในขวดตรงนี้ครับ เครื่องกรองน้ำ Guardian Gravity ตัวนี้นะครับ จริงๆแล้วในการออกแบบมาตอนแรกเลยเนี่ย คือเขาออกแบบมาเพื่อให้ใช้ของทหารอเมริกาไปใช้นะครับ เวลาที่ไปรบในต่างประเทศ เพราะว่าเป็นเครื่องกรองน้ำที่สามารถจะกรองเชื้อโรคได้ทุกอย่างเลยนะครับ ไวรัส แบคทีเรีย โปรโตซัว ซึ่งเป็นเครื่องกรองน้ำแบบพกพาไม่กี่ตัวบนโลกนะครับ ที่สามารถจะกรองได้ละเอียดขนาดนี้ ตัวไส้กรองตัวนี้นะครับ ก็มีอายุการใช้งานมากถึง สามพัน ลิตร ลองคิดดูว่าทริปหนึ่งเราไปเนี่ยเต็มที่ก็ถ้าไป สามสี่ วันจะใช้ประมาณ สามถึงสี่สิบ ลิตรเต็มที่เลยนะครับ ไปหลายๆคน เพราะฉะนั้นอายุการใช้งานเนี่ยนานมากๆนะครับ เราไปแคมป์ไปเดินป่าสมมติไปกันถึง สี่ถึงห้า คน เอาไปหนึ่งชุดเนี่ยถุงน้ำสิบลิตรเนี่ยเราก็ตักมาใช้สำหรับการใช้งานในหนึ่งมื้ออาหารเนี่ย สบายๆเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมีระบบการ back flush ที่สามารถจะล้างไส้กรองได้ โดยการเปิดตัววาล์วตัวนี้เปิดน้ำทิ้งออกมานะครับ ถ้าสมมุติเราใช้งานไปแล้วรู้สึกว่าน้ำมันไหลช้าก็เปิดตัวนี้เพื่อทำความสะอาด เราจะเห็นได้ว่าตัวนี้นะครับเป็นเครื่องกรองน้ำที่ใช้งานได้ง่าย เพราะว่าเราเพียงแค่ตักน้ำมาแขวนไว้กับต้นไม้ แล้วก็ปล่อยให้น้ำมันไหลเข้าไปในขวดเรานะครับ สามารถจะดูแลรักษาใช้งานได้สะดวกมากๆ เป็นเครื่องกรองน้ำอีกหนึ่งตัวที่ผมว่าเป็นอุปกรณ์ที่เราควรจะใช้กันครับ